สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะ ก็เป็นการทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading นะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ดูตรงนี้ดูเป็นแนวทางเป็นกำลังใจเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ มาดูตรงนี้เป็นกำลังใจเนาะถ้าพี่ไพ่หรือไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะเตือนตามพลังงานไพ่นะคะ รวมถึงนะคะถ้าใครอยากปรับการพูดของกิ่งฟ้าหมายถึงว่าปรับความเร็วความช้าใน YouTube มันจะมีปุ่มฟันเฟืองด้านบนนะคะ มุมขวาบนนะก็กดไปคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ ถ้าคุณโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้น ถ้าอยากให้เร็วขึ้นช้าลงก็ปรับได้นะคะเพราะว่าแต่ละคนความสะดวกไม่เหมือนกันในการรับฟังความเร็วความช้าเนอะแล้วก็สำหรับพวกแนวพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะมีเป็นพี่หินเป็นกองพี่หินให้เลือกนะคะแล้วก็ Lucky Charm Stone ต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ก็สามารถไปดูใน playlist หรือดูในช่องของกิ่งฟ้าได้ มีแบบ timeless นะคะแบบ 12 ราศีก็มีเป็นตามหัวข้อต่างๆนะคะ อย่างเช่นนะคะอะไรจะเกิดขึ้นหรือเรื่องใหญ่สำคัญ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 15 วันนี้เป็นแบบ timeless นะคะ เป็น 12 ราศีเลยก็สามารถไปดูใน playlist ด้านล่างหรือว่าในช่องได้นะคะ มีแบบ เป็น KFS Extra เห็นหน้ากิ่งฟ้าก็มีนะคะ ก็มีทุกแขนงนะคะ สามารถไปดูในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2568 หรือ 2025 นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ราศีกุมภ์นะ เรามาลุ้นกันนะคะ ทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ Priorities Be candid. Knight of Swords, Six of Pentacles, Six of Cups, Three of Swords, Eight of Swords, The Hangman, Knight of Pentacles, Nine of Pentacles, Four of Pentacles, The World, Queen of Wands, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น King of Cups โอเค พลังงานนะคะราศีกุมเนี่ยจะบอกว่าในเดือนนี้นะคะเดือนมีนาคมเนี่ย จะเป็นเดือนที่เรียกว่าคุณจะต้องทำอะไรหลากหลายอย่างบุกลุยประหนึ่ง multitasking งานลากงานหลวงฉันต้องจัดการหมดเลยนะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้นหรือว่า เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่เหมือนเขาเรียกว่าสำคัญมากๆสำหรับตัวคุณมันอาจจะมีเหตุ สำคัญอะไรบางอย่างที่เราจะต้องทำนะคะเหมือนมีงานสำคัญหรือบางคนสมมตินะว่าแบบต้อง present งาน อาจจะผ่านไม่ผ่านลูกค้าจะซื้อไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆเนอะหรือว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่เรื่องคำพูดคำเจรจาของคุณเด่นมากๆวาจาวาทศิลป์โดดเด่นพูดแล้วคนเชื่อถือคนให้เกียรติเรามีคนนับหน้าถือตาเราก็เป็นได้หรือว่าคุณอาจจะมี skill ในเรื่องการพูดที่โน้มน้าวจิตใจคนได้เก่งมีหลักจิตวิทยาในการพูดหรือถ้ายิ่งใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารการเจรจาต่างๆหรือแม้กระทั่งสื่อออนไลน์ต่างๆหรือการติดต่อประสานงานต่างๆหรือพบปะผู้คนต่างๆเดือนนี้ดีมากๆจะโดดเด่นกว่าปกตินะคะ หรือว่า เดือนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเองอะค่ะคิดที่จะขยับขยายจะทำอะไรใหม่ๆสามารถที่จะวางแผนเริ่มต้นตรงจุดนั้นได้นะคะถือว่าเป็นเดือนที่โอเคมากๆนะคะสำหรับตัวคุณแต่มันอาจจะมีบางเรื่องที่เราเองอาจจะต้องจัดการมันอาจจะมีความยุ่งเหยิงบ้างเล็กน้อยในบางเรื่องละกันนะคะที่เราอาจจะต้องจัดการแก้ไขแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเราจะสามารถจัดการได้แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรม ถ้าที่ผ่านมารู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ได้รับความยุติธรรมเลยคุณจะได้รับความยุติธรรมมากขึ้นกว่าเดิมรวมถึงคุณเองจะมีคนคอยหนุนนำคอยช่วยเหลือคุณเองอาจจะแบบว่ามีทั้งแบบเพื่อนร่วมงาน co-worker ที่โอเคลูกน้องหรือเจ้านายที่โอเคหรือบางคนอาจจะเป็นนายตัวเองหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วอาจจะแบบเจอ ลูกค้าที่ดีหรือคู่ค้าหรือเราต้องทำงาน collab หรือร่วมงานกับคนผู้อื่นนะคะก็โอเคมากๆคือเขาเรียกว่ามีคนรักคนเมตตาคน back up เราดีมากๆนะคะมันอาจจะมีการนำสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาเหมือน restock renovate หรือกลับมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งก็เป็นได้เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าบางสิ่งบางอย่างเดิมๆอาจจะกลับคืนมาก็ได้หรือบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยมีโอกาสได้กลับไปแบบเจอเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆคนที่เราเคยรู้จักเก่าๆก็เป็นได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่กิ่งฟ้าขอเตือนนะคะ คนเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถูกใจทุกคนได้แม้กระทั่งคนอื่นก็อาจจะไม่ได้ถูกใจในตัวเราทั้งหมด 100% นะคะมันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะรักเราทั้งหมดมันอาจจะมีคนที่โอเคกับเราไม่โอเคกับเราหรือแม้กระทั่งตัวเราไปรู้สึกกับผู้อื่นก็อาจจะเป็นเช่นนั้นนะคะฉะนั้นพลังงานแค่บอกว่าบางสิ่งบางอย่างปิดหูปิดตาบ้างก็ดีนะคะมันไม่มีอะไรที่แบบเป๊ะและ perfect 100% แต่อันไหนที่มันไม่ควรปิดหูปิดตาอันไหนที่ต้อง เพื่อความถูกต้องหรือว่าความยุติธรรมมันก็ต้องทำเนาะแต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบคนนี้โดยการส่วนตัวอะไรบางอย่างอ่ะมันต้องแบบ ต้องปิดหูปิดตาบ้างเพื่อให้เราแบบไปต่อกับสถานการณ์ตรงนี้ได้หรือว่าทำงานต่อคนคนนี้ได้ถึงแม้เราไม่ชอบแค่ไหนแต่เราต้องมีความ professional อะค่ะคือคนเราเวลาทำงานมันอาจจะต้องใส่หัวโขนบ้างมันเป็นเรื่องปกติค่ะหรือว่าแบบเป็นอีก character หนึ่งนะคะเหมือนเป็นหนึ่งว่าฉันต้องแสดงละครเวทีหรืออะไรก็ตามแต่เราต้องใส่สวม character ตรงนั้นไปนะคะ เรามีความจริงใจแหละในการทำสิ่งเหล่านี้แต่บางสิ่งบางอย่างค่ะคือคนเราอะค่ะเหมือนกิ่งฟ้าได้ยินเป็นประจำเลยบางสิ่งบางอย่างเราแบบเราอาจจะมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจมีเรื่องไม่โอเคในตัวเราแต่พอ เราเองทำงานเหมือนเราต้องใส่หัวโขนนะเราต้องเป็นอีก character หนึ่งนะคะ เหมือนแบบเราต้องทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ประมาณนั้นนะพลังงานเลยขึ้นเป็นแนวลักษณะว่าตัวเราเองอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราแบบไม่ได้ดั่งใจแต่เราเองอาจจะแบบต้องมองข้ามบางอย่างไปแต่ถ้าเป็นจุดสำคัญก็ไม่ควรมองข้ามแต่อะไรไม่สำคัญมากหรือว่า มันแบบเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้เปลี่ยนตัวเรานะคะคือที่กิ่งฟ้าต้องพูดยาวตรงนี้เพราะว่าพลังงานมันขึ้นชัดมากๆว่าบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนอาจจะมีความท้าทายในเรื่องสภาวะจิตใจของเราเข้ามาหรือท้าทายในเรื่องคนเข้ามานิดหนึ่งนะคะแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าเดี๋ยวยังไงบททดสอบตรงนี้คุณผ่านได้แน่นอนนะคะอ่ะแล้วก็ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นบริษัทข้ามชาติสื่อออนไลน์เด่นมากในเดือนนี้ดีมากๆหรือใครคิดจะไปแบบเดินทางไปเที่ยวไปทำงานไปเรียนอะไรเงี้ยต่อต่างประเทศดีหมดเลยค่ะเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะไพ่ The Death ขึ้นมานะคะ Page of Cups Seven of Cups Seven of Wands Ace of Cups เรื่องการทำงานของคุณดีนะคะแต่มันอาจจะมีอย่างที่กิ่งฟ้าเตือนว่าระวังเรื่องการมีปัญหากับคนเหมือนแบบเราเองเหมือนแบบต้องแบบแข็งใจในบางเรื่องแล้วก็จะต้องแบบเหมือนแบบผ่านบททดสอบในเรื่องสภาวะจิตใจของตัวเองกับคนรอบข้างหรือคนที่เราร่วมงานได้อยู่บ้างแบบอาจจะเป็นลูกน้องเป็นเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานกันเองอะไรเงี้ยค่ะแต่ถามว่ามีคนเมตตารักเรามีค่ะแต่มันอาจจะมีจุดหนึ่งคนหนึ่งก็ได้ที่เราสูงแม่งคนนี้ขอโทษนะคะท้าทายเรามากเลยอะสุดๆเลยอะเราเองแบบทำยังไงว่าให้แบบผ่านไปให้ได้อย่างเงี้ยแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณผ่านได้ เพราะว่าไพ่อะขึ้นเตือนเลยนะว่าถึงแม้ว่าคำพูดคำจาของคุณจะโดดเด่นแต่ต้องคิดก่อนพูดกับบางคนหรือบางกลุ่มเท่านั้นเองนะคะเพราะไพ่ขึ้นว่าระวังเรื่องการทะเลาะกันมีปัญหาหรือว่าการที่ความคิดของเราอาจจะไปขัดแย้งกับความคิดของผู้อื่นอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าเรามองว่าเราไม่ได้ผิดก็คือโอเคแต่ถ้ามันผิดแล้วเรามองตัวเองถูกมันก็ไม่ใช่คือทุกอย่างต้องใช้สติในการไต่ตองนิดนึงด้วยละกันผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกนะคะแต่ในเรื่องของสติปัญญาการจินตนาการความคิดความจำของคุณดีมากๆในเดือนนี้นะคะหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ของคุณดีมากๆเลยนะคะแต่ระวังแค่เรื่องอารมณ์เรื่องความคิดที่มันจะสวิงในบางเรื่องเดี๋ยวบางทีเหมือนเป็นคลื่นเลยอะค่ะฉะนั้นเลยบอกว่าต้องแก้ไขนะคะไม่มีใครแก้ไขคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะคะหมั่นทำสมาธิหรือหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิให้ได้ ส่วนในเรื่องของการทำงานนะกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณเอาตัวรอดได้แล้วก็คุณสามารถที่จะแบบเหมือนปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ได้หรือว่าแก้ไขสถานการณ์เฉพาะด้านได้เก่งหรือเอาตัวรอดได้เก่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงตรงจุดนี้เลยแล้วก็รวมถึงมันอาจจะมีการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างหรือจบลงจากโปรเจกต์เดิมไปทำโปรเจกต์ใหม่หรือว่าจบจากที่ทำงานเดิมไปทำที่ทำงานใหม่หรือมีการขยับขยายกิจการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าไพ่มันขึ้นเหมือนแบบการเริ่มต้นสิ่งใหม่คือจบจากสิ่งเดิมเริ่มต้นสิ่งใหม่ในทางที่ดีเดือนนี้คุณน่าจะต้องใช้ความคิดเยอะมากๆในเรื่องการทำงานความคิดสร้างสรรค์กิ่งฟ้าเชื่อว่ามันพุ่งกระฉูดแต่เดือนนี้คุณเหมือนต้องใช้ความคิดในการคิดไต่ตองอะไรเยอะเหมือนกันในเรื่องการทำงานหรือว่าอาจจะแปลว่าต้องคิดโปรเจกต์ใหม่เอ้ยฉันต้องทำยังไงให้มันเกิด ผลที่ดีหรือว่าโดนเจ้านายสั่งมาต้องทำแบบนี้ฉันต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าโดนรับคำสั่งมาจาก ลูกค้าอะไรเงี้ยต้องทำยังไงเงี้ยกิ่งฟ้าเชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็ทำได้ไม่ต้องห่วงนะคะคุณเก่งอยู่แล้วแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเองอาจจะต้องแบบ กระจายงานให้เก่งอะค่ะกระจายงานให้เก่งหรือว่าจะต้อง คุยกับคนอื่นให้แบบเคลียร์ให้ชัดเจนให้มากที่สุดนะคะแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่ามันเหมือนกับว่าตัวคุณเองค่ะมีบริวารที่โอเคมากนะคะและไพ่ขึ้นเรียนเชิญคือการเปิดรับหรือว่าดวงเปิดฟ้าเปิดในเรื่องการทำงานของคุณดีมากๆจริงๆการทำงานของคุณเด่นมากๆอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนก็แค่ระมัดระวังตัวเองนะคะถ้าใครทำอาชีพอะไรที่มันอาจจะเรื่องการจินตนาการการครีเอทีฟเป็น artist หรือว่าสมมติเป็นนักแต่งเพลงเป็นต้นหรือทำอะไรที่แบบพวกแนว entertain ต่างๆเดือนนี้ก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือว่าเป็น content creator ต่างๆแบบต้องครีเอทีฟต้อง create ต่างๆดีมากๆนะคะแต่มันปฏิเสธไม่ได้นะต้องยอมรับความเป็นจริงว่าบางทีบางครั้งเราแบบ create อะไรออกไปเป็นความคิดของเราแต่บางทีอาจจะมีคนมาทำตามเรานู่นนี่นั่นไม่ต้องกลัวนะคะอะไรทองก็คือทองเพชรก็คือเพชรอยู่วันยังค่ำนะคะถ้าเราเป็นตัวเรา ที่แบบมีคุณภาพกิ่งฟ้าก็เชื่อว่าเป็นแบบนั้นต่อไปนะคะคนเราบางทีบางครั้งอ่ะมันไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียว 100% มันอาจจะมีคนแบบทำตามหรืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ขอให้คุณคงคุณภาพของตัวคุณเองไว้เท่านั้นเองไม่ต้องมองคนอื่นมองตัวเรานะคะแล้วกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะมีแบบจิตใจที่เข้มแข็งแล้วคุณเองจะมีความสุขนะคะถ้ามัวแต่มองคนอื่นไปเปรียบเทียบหรือว่าเฮ้ยคนนู้นคนนี้ทำไมต้องเป็นแบบนั้นอย่างนี้มันจะไม่มีความสุขนะคะฉะนั้นโฟกัสที่ตัวเราเองนะคะความเป็นจริงด้วยนะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าเชื่อว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเองจะได้ทำอะไรใหม่ๆหรือว่าไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่ามีการขยับขยาย เป็นคนปรับตำแหน่งก็เป็นได้นะคะเพราะไพ่ขึ้นโอกาสใหม่ๆโอกาสที่ดีดีมากๆค่ะเรื่องการทำงานของคุณเด่นเด่นมากๆจริงค่ะเดือนนี้นะคะเรามาดูเรื่องการเรียนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างขอโทษทีนะคะเมื่อกี้หยิบได้2ใบขอจับใหม่ การเรียนของคุณเหมือนเป็นการรอคอยหรือว่ากำลังรอในการที่จะแบบสมมติไปเรียนไปสอบอะไรเงี้ยเป็นได้เหมือนกันนะคะแต่โดยภาพรวมเรื่องการเรียนของคุณเด่นนะคะค่อนข้างใช้ได้แล้วก็มีคนช่วยเหลือดีนะคะแต่คุณเองอาจจะมี choice หรือมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาหรือบางคนอาจจะบอกว่าจะเรียนต่อดีไหม หรือเรียนเพิ่มดีไหมหรือเรียนเสริมดีไหมหรือเรียนเป็นงานอดิเรกหรือเรียนเพื่อต่อยอดต่างๆคือมันจะมีการตัดสินใจในเรื่องการเรียนเพิ่มเติมเรื่องการเรียนรู้การศึกษาต่างๆช่วงนี้โอเคมากๆสำหรับตัวคุณนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยไพ่มันขึ้นว่าคุณเองอาจจะมีเงินเข้ามามากกว่า1ช่องทางนะคะมีโอกาสในเรื่องการทำเงินที่ดีมากๆบางคนอาจจะได้มรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่าเรื่องการเงินของคุณดีมากๆนะคะบางคนนะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนเนาะบางคนอาจจะจริงๆกิ่งฟ้าจะทำนายเรื่องความรักอยู่แล้วเนาะแต่ไพ่อะเขาก็แค่ขึ้นมาเหมือนกันว่าบางคนอาจจะได้เงินมาจากคนรักหรือว่าอาจจะมี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายอาจจะต้องใช้เงินไปกับสิ่งที่จำเป็นหรือว่างานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆแต่คุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนะคะบางคนอาจจะได้ของล้ำค่าของมีค่ามาจากคนรักมาจาก ครอบครัวหรือตระกูลของคุณหรือว่าคุณเองอาจจะทำเงินได้ดีมาจากความสามารถของคุณนั่นแหละนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นการเงินของคุณจะโฟลว์ขึ้นกว่าเดิมจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะมีโอกาสในช่องทางการเงินมากขึ้นกว่าเดิมบางคนอาจจะโดดเด่นในเรื่องที่อยู่อาศัยแบบ เขาเรียกว่าที่ดินบ้านรถอสังหาต่างๆอาจจะขายได้ปล่อยเช่าได้นะคะหรืออาจจะมีโอกาสนะคะที่ตัวเราเองอาจจะได้มันมานั่นเองนะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่ามีโอกาสออกรถได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าอยากจะบอกคือเราระวังว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะอย่าไปเครียดนะคะนี่ดูดวงเป็นแนวทางแล้วก็เอาไว้ระวังตัวเองระวังว่าจะอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องสุขภาพของตัวเราเองหรือบุคคลอื่นที่อยู่ใกล้ชิดกับเรานะคะ หมั่นสวดมนต์ทำสมาธิหรือหมั่นสร้างบุญกุศลต่างๆเหล่านี้ค่ะสมมติเราได้ตังมากิ่งฟ้าจะเป็นคนที่ได้ตังมากิ่งฟ้าจะแบ่งทำบุญส่วนหนึ่งอาจจะแบบ 2% 3% 5% 10% แล้วแต่คนแล้วแต่ความเยอะมากน้อยของแต่ละบุคคลแต่กิ่งฟ้าจะให้กับคนที่มีพระคุณก่อนนะคะแล้วก็ค่อยทำบุญนอกบ้านนะแต่กิ่งฟ้าจะบอกว่าถ้าคุณยิ่งแบบหมั่นสร้างบุญกุศลมันเป็นเรื่องจริงนะคะแต่อย่าทำบุญแล้วไปหวังอะไรตอบแทนคือทำด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วสิ่งต่างๆจะตอบแทนเราเองโดยธรรมชาติแต่ถ้าเราทำบุญหวังผลนะถามว่าได้บุญไหมมันก็ได้แต่ได้ไม่เท่ากับคนที่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆอย่างเช่นสมมติเราจะไปสร้างพระทำบุญเกี่ยวกับเรื่องแบบอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการทำบุญทุกชนิดหรือช่วยเหลือคนหรือสรรพสัตว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะบอกเลยว่ายิ่งทำคุณจะยิ่งแบบเหมือนส่งเสริมในเรื่องด้านการทำเงินของคุณมากๆอันนี้กิ่งฟ้าพูดเลยนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าเราทำในสิ่งที่ดีกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะได้สิ่งที่ดีตอบแทนอย่างแน่นอนนะคะเหมือนก็เรียกว่าบุญกุศลหรือสิ่งดีๆหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองเป็นทุนเดิมอยู่แล้วคุณมีอยู่ในตัวทุกคนนะคะแต่อยู่ที่ว่าใครปฏิบัติดีปฏิบัติไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเราแต่ถ้าปฏิบัติดีกิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งดีๆจะคอยอยู่แบบล้อมรอบคุณแน่นอนและคอยหนุนดวงของคุณให้เหมือนแบบคุณได้เจอสิ่งดีๆนั่นเองสำหรับเรื่องความรักคนโสดสนิทนะคะ คนโสดสนิทจะบอกว่า คือคุณเองอะค่ะมันเหมือนจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคือแล้วแต่เรานะถ้าเราบอกว่าเอ้ยเรายังไม่อยากมีใครก็ไม่ต้องมีแต่ถ้าเราอยากจะมีใครเนี่ยถ้าเราเข้าสังคมหรือว่าเจอจากการทำงานเจอจากการเจอคนเยอะๆอะค่ะกิ่งฟ้าจะบอกว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะเจอใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาสูงมากๆแต่มันต้องใช้เวลาในการคุยกันเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าต้องใช้เวลาในการคุยกันหรือว่าอาจจะแบบว่าอยู่ห่างไกลกันก็ได้บางคนอาจจะแปลว่ามีความแตกต่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็จะมีอะไรบางอย่างบางจุดที่มันลงตัวกันได้หรือเจอความรักที่แท้จริงเหมือนกันมีความจริงใจต่อกันฉะนั้นกิ่งฟ้าเลยบอกว่ามีโอกาสที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของคุณสูงมากๆอาจจะมีเข้ามามากกว่า1คนนะคะหรือว่าอาจจะมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักหรือเจอจากการที่แบบมีพ่อสื่อแม่สื่อนำพาให้คุณทั้งสองคนได้มาเจอกันสูงมากๆเหมือนกันแต่ต้องใช้เวลาในการพูดคุยกันอย่ารีบร้อนนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนจะชัดเจนไหมไพ่ยังขึ้นไม่ค่อยชัดเจนเพราะไพ่มันขึ้นว่า ถ้าคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยคลิกกันหรือคุยกันมานานมากมันไม่มีความคืบหน้ามันแปลว่าเราต้องเดินหน้าต่อนะคะไปเจอคนใหม่ๆที่อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือตอนนี้เนี่ยตัดเรื่องความรักไปเอาดีเรื่องการงานการเงินการเรียนเรื่องอื่นก่อนดีกว่าไม่มีงานไม่มีเงินลำบากนะคะกิ่งฟ้าจะกระซิบบอกแทบทุกคลิปเลยนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าความรักของคุณช่วงนี้ สำหรับคนที่ไม่ชัดเจนยังคงไม่ชัดเจนแล้วก็อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าเราคิดได้ว่าเราต้องเดินหน้าต่อไปเจอคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะเจอคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะที่ไม่ใช่คนที่ปัจจุบันที่เราคุยอยู่นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนหรือ เขาเรียกว่ามีคู่อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะThe Star ขึ้นมา Knight of Cups ถ้ามี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายมีโอกาสสูงเหมือนกันหรือจดทะเบียนอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะไม่ว่าคุณเป็นชายหญิงหรือ LGBTQ นะคะจะบอกเลยว่ามีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักสูงมากๆเหมือนกันแต่บางคู่อันนี้ไม่ใช่ทุกคู่นะบางคนนะอาจจะแปลว่ามีความสัมพันธ์ที่แบบ long distance relationship คืออยู่ไกลกันหรือว่า คุณทั้งสองคน อาจจะแบบว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนเว้นแกประหว่างกันคือห่างกันสักพักหนึ่งเพื่อดูอะไรหลายๆอย่างออกห่างมาเพื่อดูหลายๆอย่างก็ได้ คือสุดท้ายแล้วอะค่ะถ้ามันเป็นคนที่ใช่ยังไงก็ได้ไปต่อถ้าไม่ใช่ก็จะแปลว่าเป็นการจบความสัมพันธ์กันแต่ถ้าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกกิ่งฟ้าไม่อยากเห็นใครเลิกกันหรอกนะถ้าสมมติเป็นคนที่ใช่ต่อกันจริงๆอะค่ะก็ได้ไปต่อเพราะว่าจริงๆพลังงานมันขึ้นเหมือนอาจจะเปลี่ยนสถานะไงจากแฟนกลายเป็นสามีภรรยาถ้ามองในแง่ดีแต่ถ้าบอกมันไม่ใช่จริงๆมันก็จะเปลี่ยนจากแฟนอาจจะเป็นสถานะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็จะมีคงความสัมพันธ์หรือว่ายังมีอะไรบางอย่างที่ยังต้องคุยกันอยู่หรือว่ามีพันธะผูกพันอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะคะพลังงานเลยขึ้นว่าแบบถ้ามันไปต่อไม่ได้ก็อาจจะแปลว่าคุยกันดีๆนะคะแต่ถ้าไปต่อก็แปลว่าคุณจะทะยานกันเลยอะเรื่องความรักจะรักกันมากขึ้นกว่าเดิมเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะคะหรืออาจจะแปลว่ามีการปลดล็อกอะไรซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างคนที่แต่งงานแล้วอันนี้คือขอเตือนแล้วกันนะคะถ้า แต่งงานกันแล้วมีการพูดจาไม่ดีต่อกันหรือมีการข่มกันนะคะมันจะไปกันได้รอดยากหรือมันจะไม่มีความสุขในเรื่องความสัมพันธ์นะคะหรือว่าอาจจะแปลว่าคุณทั้งสองคนมันเหมือนมีอะไรต้องเคลียร์กันแล้วแหละช่วงนี้นะคะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนรักกันดีพูดจากันดีเคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่มีปัญหาตรงจุดนี้แน่นอนข้ามคำทำนายนี้ได้เลยแต่ถ้าคุณทั้งสองคนมีเรื่องแบบหมัดแบบเขาเรียกว่าบาดหมางใจกันหรือว่าอะไรเงี้ยต้องรีบเคลียร์แล้วคุยกันให้จบนะคะในเดือนนี้นะไม่ฉะนั้นมันจะเป็นปัญหาลามทุ่งไม่จบไม่สิ้นมีอะไรเคลียร์กันให้จบเลยนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ยพลังงานเขาบอกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องจิตใจสภาวะจิตใจเรื่องความเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าปวดหัวปวดศีรษะไมเกรนนะคะไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่าการที่ระวังพวกแนวปวดขาหรือว่าสะดุดหกล้มนะคะหรือว่าขาแพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องระวังให้มากนิดหนึ่งด้วยละกันนะคะสำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอทำบุญกับคนที่มีพระคุณก่อนอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายแม้กระทั่งครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่ที่ดีมากๆกับเราก็คืออย่าลืมดีกับพวกเขาด้วยแต่ทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหวนะคะกิ่งฟ้าบอกเสมอว่าสิ่งเหล่านี้นะกิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกนะถ้าเราเจอคนที่เป็นพระคุณที่ดีคนที่มีพระคุณที่ดีก็อย่าลืมดีกับพวกเขาแต่ถ้าเราเจอคนที่อาจจะไม่ค่อยโอเคก็ทำเท่าที่เราไหวกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบแล้วแต่เราเลยแต่เมื่อกี้กิ่งฟ้าได้พูดเกริ่นเอาไว้เล็กๆน้อยๆตอนที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะ การทำบุญเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันทำกับอะไรดีอันดับแรกนะคะสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นถ้าคุณบริจาคเลือดได้บริจาคเลือดอันดับที่2มันอาจจะเป็นการทำบุญที่เหมือนไม่ได้มันก็คือทำบุญแหละแต่มันไม่ได้ทำบุญด้วยแบบเงินหรืออะไรเงี้ยแต่ทำบุญด้วยจิตใจ คือถ้าเรากำลังโกรธแค้นเกลียดใครอันนี้กิ่งฟ้าเข้าใจบางคนก็จะมีคอมเมนต์บอกฉันไม่อโหสิกรรมให้หรอกมันเป็นสิทธิ์ของคุณคุณไม่อโหสิกรรมเรื่องของคุณกิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยๆว่าถ้าใครอโหสิกรรมได้ก่อนคนนั้นจะมีความสุขก่อน นะคะคุณจะทำตามไม่ทำตามเป็นเรื่องของคุณเลยแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกตามพลังงานไพ่ว่าการอโหสิกรรมถ้าคุณทำได้คือบุญที่สูงสุดอีกทางหนึ่งนะ ถ้าเรากำลังโกรธแค้นใครอยู่หรือแม้กระทั่งเรารู้สึกว่าเราไปทำผิดต่อใครถ้าเราสามารถขอโทษเขาได้ไปขอโทษซะให้มันจบภายในชาตินี้ซะอันนี้พูดจริงๆนะคะมันจะได้จบกันแต่ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันมันไม่สามารถไปขอโทษหรือคุยอะไรกันได้ก็คือเราแค่ต้องขออโหสิกรรมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับพวกเขาอย่างกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าเวลาเรารู้สึกมีปัญหากับใครหรือว่า เราอาจจะเคยทำผิดพลาดไปในอดีตหรืออะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งมีใครมาทำไม่ดีกับเราเนี่ยพยายามอโหสิกรรมใจเราจะเบาใจเราจะมีความสุขก่อนนะคะ ถึงแม้เขาจะไม่ดีกับเรามากน้อยแค่ไหนคือกิ่งฟ้าไม่ได้บอกว่าคุณต้องอภัยภายในวันสองวันนี้แต่หมายถึงว่าบางคนอาจจะใช้เวลาหลักสัปดาห์หลักเดือนหลักปีไม่ว่ากันแต่ถ้าวันหนึ่งคุณสามารถอโหสิกรรมใจคุณจะเบาคุณจะมีความสุขก่อนนะคะอันนี้คือการทำบุญที่สูงสุดนะคะที่แนะนำให้ทำนะคะอโหสิกรรมค่ะต้องอโหสิกรรม ทำให้คุณเองเหมือนแบบดวงมันจะได้เปิดรับในสิ่งที่ดี แล้วไพ่ขึ้นคำว่ามองเห็นช่องทางเป็นเทวดาขึ้นมาให้โอกาสผู้ชายคนนี้ มันแปลได้เหมือนกันว่าคุณต้องให้โอกาสผู้อื่นนะคะ เหมือนแบบว่าร่วมยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าอิจฉาริษยา คือคนเราบางทีมนุษย์เรามีอาจจะมีแวบคิดมาบ้าง บางคนอาจจะมีจิตแวบคิดทำไมเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย สิ่งที่อยากจะบอกว่าเราต้องมีความเมตตาจิต เห็นไหมกิ่งฟ้าจะพูดถึงเรื่องการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องจิตซะส่วนใหญ่ จิตใจ เมตตาจิตต่างๆ การอโหสิกรรมล้วนแต่เกี่ยวกับเรื่องจิตใจทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างคือทำบุญอีกหนึ่งอย่างคืออยากให้แบบทำบุญเกี่ยวกับเรื่องคนยากไร้ทำทั้งคนและก็สรรพสัตว์นะ สัตว์ที่เป็นหมาจรหมาแมวจรก็ได้ หรือสรรพสัตว์อื่นๆที่แบบจรนะคะ แต่ต้องทำกับคนและสัตว์นะไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งทำกับสัตว์อย่างเดียวก็ไม่ใช่ทำกับคนอย่างเดียวก็ไม่ใช่ทำทั้งสองอย่างจะยิ่งดีนะคะ1 บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงนะคะกิ่งฟ้าไม่ได้บอกต้องทำมากมาย แต่ละคนแบบเขาเรียกว่าถ้าทำมากก็เป็นสิทธิ์ของคุณ แต่ถ้าทำน้อยก็ไม่ว่ากันอย่างน้อยเราได้แบบว่าทำบุญนะคะ เหมือนเป็นการลดความตระหนี่ในใจเราเองลงนะคะ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำด้วยก็จะยิ่งดีนะคะ หรือว่าทำบุญรูปแบบอื่นก็แล้วแต่คุณเลย แต่อันนี้กิ่งฟ้าแนะนำตามพลังงานไพ่นะคะ การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอ เสริมพระคาถาเงินล้านได้นะคะ แล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 2-3 นาทีจะดีสำหรับชาวราศีกุมมากๆเลยนะคะ ใครทำคนนั้นก็ได้แค่นั้นเองนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านและขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะ จงมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตนะคะ จบคำทำนายแต่เพียงนี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเราเองด้วยตัวของกิ่งฟ้าเองนะคะ ต้องขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนกิ่งฟ้าให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ หรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage และ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ